หลังจากที่นาวได้ไปงานเปิดตัว Nintendo Switch 2 นะคะทำให้นาวได้จับเครื่อง Official ศูนย์ไทยอย่างเป็นทางการที่นำเข้าโดย SYNNEX เป็นครั้งแรกภายในงานเนี่ยรอสักพักหนึ่งนาวก็ได้เครื่องมาลองเล่นในมือแบบนี้นะคะทำให้วันนี้นาวมีข้อมูลทั้งจุดเด่นและก็ข้อสังเกตมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ จุดเด่นข้อแรกนะคะที่นาวจะพูดถึงก็คือเรื่องของประสิทธิภาพค่ะคือพอเครื่องแรงขึ้นเนี่ยแต่สิ่งที่เราไม่รู้คือเขาใช้ชิปอะไรเขาบอกเราเพียงแค่ใช้ชิปที่ทำโดย NVIDIA ค่ะแต่แน่นอนว่าไม่ปล่อยให้สงสัยนานคนที่เป็นแฟนปู่นินเขาซื้อเครื่องไปใช่ไหมคะเขาแงะแกะเครื่องออกมาค่ะเพราะอยากรู้ให้ได้ว่าชิปที่ใช้ที่ทำให้เครื่องแรงขึ้นเนี่ยคือชิปตัวไหนส่องเข้าไปในชิปนะคะทำให้เราได้รู้ค่ะว่าชิปที่ใช้เนี่ยก็คือ NVIDIA T239 ค่ะที่ใช้สถาปัตยกรรม Ampere แบบเดียวกับการ์ดจอ RTX 30 Series นั่นเองซึ่งชิปตัวนี้นะคะทาง NVIDIA เขาเคลมว่าแรงขึ้นกว่ารุ่นเดิม 10 เท่าค่ะโอ้โหแต่ถ้าเกิดใครไม่เชื่อนะคะก็ซื้อเครื่องไปแงะกันเองนะคะแต่ถ้าพัง ไม่รับประกันอะไรนะและตัวนี้นะคะก็รองรับ DLSS นะคะที่ทำให้ข้อดีของเขาคือคมชัดขึ้นในขณะเดียวกันก็ยังมีความลื่นไหลอยู่ค่ะก็หลังจากที่นาวได้ไปงานเปิดตัวเนี่ยในงานนาวได้ลองเล่น Mario Kart World ใช่ไหมตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยเล่นออกจอใหญ่หรือว่าตกใจจอที่เขาชัดขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยคิดว่าภาพเกมมันชัดขึ้นเพราะว่าตกใจหรือเปล่าแต่พอที่เอาเครื่องมาลองเองเนี่ยมาเล่นเองให้ชินตาก็รู้สึกนะคะว่าภาพละเอียดแล้วก็ลื่นไหลขึ้นจริงๆค่ะแต่ในเกมอื่นเนี่ยนาวยังไม่ได้ลองเล่นนะแต่นาวเชื่อว่าชิปที่แรงขึ้นหน้าจอที่ชัดขึ้นจะสามารถรองรับเกม Triple A ที่ในอนาคตจะสร้างมาเพื่อให้เข้าเล่นกับเกมเครื่องนี้ได้แน่นอนค่ะจุดเด่นข้อที่2นะคะเห็นชัดๆกันอยู่แล้วก็คือหน้าจอนะคะที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นนั่นเองหน้าจอของเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นจาก 6.2 นิ้วนะคะเป็น 7.9 นิ้วเลยแบบนี้ถ้าเกิดว่าเอ๊ะอยากรู้ว่าไอ้ 7.9 นิ้วเนี่ยความรู้สึกใหญ่ขนาดไหนไม่ต้องไปซื้อไม้บรรทัดมาวัดนะคะให้นึกถึงแบบ iPad mini แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราก็ไม่มี iPad mini เราจะไปนึกถึงก็นึกไม่ออกอ่ะเครื่องนี้นะคะทุกคนอาจจะต้องเคยเห็นแบบทางบ้านเพื่อนหรือว่าแบบญาติๆเอามาเล่นเกมกันใช่ไหมนั่นก็คือเครื่องรุ่นแรกนั่นเองค่ะตัวนี้ 6.2 นิ้วกับรุ่นใหม่นะคะ 7.9 นิ้ว จะเห็นความแตกต่างกันเลยค่ะว่าแบบอุ๊ยเครื่องรุ่นแรกเนี่ยจอน่ารักกระปุกกระปิกจังเลยโอเคเห็นอยู่แล้วแต่ทีนี้ความลื่นของเขานะคะเกิดจากที่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขารองรับเวลาเล่นเกมแบบ handheld อย่างนี้นะคะก็คือ Full HD 1080p 120 Hz ก็คือเล่นได้แบบลื่นๆเลยแต่ทีนี้ตอนที่นาวเอาเครื่องมาลองเล่นเนาะเวลาเล่น Mario Kart World กับเพื่อนเนี่ยก็จะมีการแบบต้องแบ่งจอเพื่อแบบเห็นเป็น space ของตัวเองในการแข่งใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าบางทีถ้าเล่น4คนเนี่ยก็ต้องแบบเพ่งนิดนึงแบบเข้ามาจ้องใกล้ๆจอนิดนึงนาวก็เลยจบปัญหาด้วยการต่อเครื่องเนี่ยเข้ากับ dock เพื่อออกจอใหญ่ไปเลยตัวนี้นะคะเวลาจะเล่นเกมผ่าน dock นะความละเอียดของเกมที่เล่นนะหน้าจอเนี่ยได้ถึง 4K 60 เฟรมเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ได้จะเล่น Mario Kart World เนี่ยอยากจะเล่นเกมแบบ Triple A เนี่ยดันความลื่นไหลของเขากลับมาที่ 120 เฟรมเนี่ยก็อาจจะต้องลดสเปคความละเอียดลงนะคะที่ Full HD 1080p หรือว่า 2K ก็จะได้ความลื่นนั้นกลับคืนมาแน่นอนค่ะ จุดเด่นข้อที่ 3 นาวจะมาพูดเรื่อง Joy-Con 2 ดีไซน์ใหม่ค่ะ แบบเดิมนะคะ รุ่นแรกของเราเนี่ยจะเป็นแบบสไลด์ล็อกใช่ไหมคะ ดึงขึ้นเสียบเข้าอะไรแบบนี้ง่ายๆ แต่รุ่นใหม่นะคะ Nintendo Switch 2 ทำง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ เขาใช้เป็นแบบแม่เหล็กหรือ magnetic นะคะ เวลาเอาออกแค่ปลดปุ่มตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วเวลาเอาเข้านะ โอ้โห เสียงอย่างฟิน เอาออกไป เสียบเข้าแบบนี้ใครกังวลนะคะ ว่าเป็นแบบแม่เหล็กเนี่ย เวลาถือจะหลุดง่ายหรือเปล่า เดี๋ยวนาวจะทดลองแบบงานเปิดตัวให้ดูก็คือนาวจะถือแบบนี้ แล้วก็อุ๊บ นี่นะคะ คือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหลุดออกมาจากเครื่อง อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าปู่นินเนี่ยเขาเก่งเรื่องการให้ประสบการณ์การเล่นเกมแก่ผู้เล่นเนาะ การที่เขาถอด Joy-Con 2 ออกมาได้เนี่ย ก็คือไว้ใช้เล่นเกมแบบพวกเกมตีแบดเกมตีเทนนิสหรือว่าเกม point ยิง pointer ใช่ไหมคะ ดูนะคะ Joy-Con 2 ของ Nintendo Switch 2 เนี่ยเขาสามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ นี่เขาเปลี่ยน Joy-Con 2 เป็นแบบเมาส์ได้แบบนี้นะคะ ใครที่เคยพูดว่าเกม FPS หรือว่าเกมยิงปืนที่ต้องใช้เมาส์เนี่ย ไม่เหมาะไม่สามารถเล่นกับแบบพวกเกมคอนโซลหรือว่าใน Nintendo เนี่ยอาจจะต้องคิดใหม่ค่ะ เพราะว่าเขาให้ Joy-Con 2 เปลี่ยนเป็นเมาส์แบบนี้ได้แล้ว นาวเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยพวกเกมยิงปืนเกมที่ต้องใช้เมาส์เนี่ยอาจจะผลิตมากขึ้นเพื่อให้เข้ากับเครื่องที่อัปเกรด ให้มีเมาส์แบบนี้ได้แล้วค่ะ ข้อสังเกตนิดเดียวค่ะ ก็คือว่าตัวเนี้ยเป็น Joy-Con 2 ใช่ไหมคะ ปกติเป็น controller แต่พอเขาดัดแปลงเป็นเมาส์ที่ต้องจับแบบนี้นะคะ Joy-Con 2 เนี่ยอาจจะไม่เข้ากับสรีระของมือเราทำให้เวลาเล่นไปนานๆเนี่ยอาจจะเมื่อยนิดนึงนะคะ การรองรับเกมนะคะ จากรุ่นเก่าเนี่ยมาเล่นใน Nintendo Switch 2 นั่นเองค่ะ ก็คือใครที่เป็นแฟนปู่นินเนี่ยก็อาจจะซื้อตลับเกมไว้เยอะๆใช่ไหมคะ แล้วแบบไม่รู้ว่าพอซื้อเครื่องรุ่นใหม่มาเนี่ยจะสามารถเล่นด้วยกันได้ไหมนะคะ เขาบอกเลยว่าเล่นด้วยกันได้นะคะ ยกตัวอย่างอันนี้ ซูมๆเกมที่นาวชอบเล่นนะคะ จากเครื่องรุ่นแรกเนี่ยนาวจะลองเอามาใส่ในเครื่องรุ่นใหม่ดู แบบนี้ ปุ๊บ เข้าไปเลย นี่เปิดเล่นได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่นาวได้สอบถามเพื่อนๆนะคะ คนที่จอง pre-order ล็อตแรกทันแล้วได้เครื่องมาเนี่ยเขาลองเอาเกมจากรุ่นแรกนะคะ มาเล่นใน Nintendo Switch 2 เนี่ย บางเกมเนี่ยลื่นขึ้นด้วยเพราะว่าตัวสเปคของเขาสูงขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนที่เขาเล่นโปเกมอน Scarlet and Violet ใช่ไหมคะ บางฉากเนี่ยจะมีที่ frame rate drop ลงไป แต่พอเอามาใส่เล่นเกมใน Nintendo Switch 2 นะคะ ฉากนั้นที่เคย frame rate drop เนี่ยหายไปเลยค่ะ กลายเป็นว่าเล่นได้ลื่นๆ 60 เฟรมเต็มๆเลยค่ะ นาวจะพูดถึงเรื่องความจุของเครื่องที่มากขึ้นค่ะ หลายๆ คนคงรู้อยู่แล้วว่าตัว Nintendo Switch รุ่นแรกเนี่ยความจุของเขาอยู่ที่ 32 กิกใช่ไหมคะ รุ่น OLED อยู่ที่ 64 กิก แต่ Nintendo Switch 2 นะคะ ความจุของเขามาให้ถึง 256 กิกะไบต์เลยทีเดียว แต่ดูดีๆนะคะ ตัวนี้จะมีพวกข้อมูลของเครื่องใช่ไหมคะทำให้ความจุจริงๆที่เหลือใช้อยู่ราวๆ 220 กว่ากิกค่ะ แต่ตัวนี้ก็เพียงพอสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมที่ความจุเยอะนะคะ อย่างเกม Cyberpunk 2077 Ultimate Edition เนี่ย ตัวเกมของเขานะคะ ก็มีขนาดใหญ่ตั้ง 59 กิกะไบต์ไปเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะ ใครที่ชอบสะสมหรือเล่นเกม Triple A เนี่ย อาจจะใส่เกมในเครื่องได้ราวๆ 4 เกมเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งใครเป็นสายดองเกมอยากจะโหลดเกมเก็บไว้ในเครื่องเยอะๆเนี่ย ความจุเท่านี้ก็อาจจะยังไม่พอนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อ Micro SD card ไว้เพิ่มความจุนะคะ ซึ่งตัว Nintendo Switch 2 เนี่ย ใส่ได้กับ Micro SD card แบบ Express เท่านั้นนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่า Micro SD card แบบ Express เนี่ยราคาในตลาดค่อนข้างสูง และยิ่งเขาเปิดตัวใหม่ๆ อย่างนี้ความต้องการเยอะขนาดนี้นะคะ อาจจะขาดตลาดได้ค่ะ จุดเด่นข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือปุ่มที่เขาเพิ่มมาตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มเกมแชทค่ะ ตัวนี้ไปทำอะไร ลองนึกนะคะ เวลาเราเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ยที่ต้องเล่นเกมด้วยกันเนี่ย เราจะคุยกับเพื่อนยังไงคะ โทรคุย โทรไลน์เข้าแอป Discord ใช่ไหมคะ ก็จะมีการยุ่งยากที่ต้องไปออกแอปอื่นต่อ device นู่นนี่นั่น แต่ปุ่มเกมแชทตัวนี้ทำให้เราสามารถคุยกับเพื่อนผ่าน Nintendo Switch 2 ได้ และก็แชร์จอเพื่อเล่นเกมไปพร้อมกับเพื่อนได้ และที่สำคัญเขาต่อกล้องออกมาเพื่อเล่นเกมแบบเห็นหน้าได้ด้วยค่ะ มาดูที่ข้อสังเกตข้อแรกกันค่ะ เรื่องของ Joy-Con 2 นะคะ เดี๋ยวนาวจะทำอะไรให้ดูนะจำนะว่าเนี่ยคือสีฟ้า และนี่คือสีส้มใช่ไหม นาวจะใส่สลับให้ดู เฮ้ย ก็คือทำให้รู้ว่าเราสามารถใส่ Joy-Con 2 แบบกลับด้านได้นะคะ แต่เล่นเกมไม่ได้นะคะ จะกลับหัวกลับหางปุ่ม L ปุ่ม R คืออยู่คนละทิศคนละทางหมดเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับ Joy-Con 2 ที่อยากให้สังเกตและระวังไว้ก็คือหนีบนิ้วค่ะทุกคนคือพูดเหมือนตลกนะ แต่หนีบนิ้วจริงๆ ตอนแรกบรรณาธิการของเราโดนหนีบนิ้วมาบอกนาวเราก็แบบเฮ้ยจะหนีบได้ไง พอจับเครื่องไปจับเครื่องมาหนีบนิ้วนาวด้วยจริงๆ ถ้าเกิดเป็นนิ้วผู้ใหญ่ที่เราก็ระมัดระวังตัวอยู่แล้วยังหนีบได้ ถ้าเกิดเป็นลูกๆหลานๆมาเล่นนะคะ ก็อยากบอกให้ระวังกันนิดนึงค่ะเผื่อโดนหนีบนิ้วมาเดี๋ยวจะเจ็บเอานะ ข้อสังเกตข้อที่ 2 ค่ะ เรื่องความอืดของแบตเตอรี่นะคะ ตอนที่เราได้ทดลองเล่น Mario Kart World กับเพื่อนแล้วก็มาลองเล่นเองเนี่ยตอนที่เล่นไป 20 นาทีเนี่ยมาดูที่แบตนะคะ แบตเขาลดลงถึง 15%ค่ะ ก็สรุปได้ว่าถ้าเล่นยาวๆเนี่ยน่าจะเล่นได้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ อันนี้ในกรณีที่ไม่ได้เสียบสายชาร์จต่อไปด้วยนะคะ คือเล่นแบบ handheld ทั่วไปเนี่ยแหละ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะ เพราะว่าเครื่องเขาใหญ่ขึ้นหน้าจอก็กว้างขึ้น ความละเอียดของภาพความลื่นไหลประสิทธิภาพแรงขึ้นเนี่ยการกินแบตก็เป็นเรื่องที่ยอมรับได้ค่ะ ข้อสังเกตข้อที่ 3 นะคะ ก็คือเรื่องของเกมณปัจจุบันค่ะ ที่ยังดึงประสิทธิภาพของเครื่องออกมาได้ไม่เต็มที่นะคะ อย่างที่นาวบอกไปว่า Nintendo Switch 2 เนี่ยเขารองรับถึง 120 เฟรมใช่ไหมแต่เกมณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีเกมไหนที่ดึงประสิทธิภาพ 120 เฟรมตรงนั้นออกมาให้เล่นนะคะ แต่ที่นาวได้ยินมานะคะ จะมีเกมหนึ่งก็คือ Metroid Prime 4 Beyond ที่เขาสามารถดึงประสิทธิภาพออกมาได้ถึง 120 เฟรม แต่เกมเนี่ยนาวยังไม่ได้ลองเองด้วยนาวก็เลยไม่รู้ว่าของจริงเนี่ยเป็นยังไง แต่ในความคิดของนาวนะคะ ก็คือเกมที่จะมาดึงประสิทธิภาพตรงนี้ได้ก็ต้องเป็นเกมของเครื่องรุ่นก่อนที่เขาปลดล็อกให้เราเล่นค่ะ ข้อสังเกตข้อที่ 4 นะคะ เรื่องน้ำหนักของตัวเครื่องค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าพอจอเขากว้างขึ้นเครื่องเขาใหญ่ขึ้นน่ะน้ำหนักของเขาเนี่ยมากกว่าของรุ่นก่อนถึง 100 กรัม หรือว่า 1 ขีด พูดว่า 1 ขีดเนี่ยอาจจะดูเบา แต่ถ้าเกิดว่าเราลองเล่นเกมแบบ handheld สักแบบ 2 ชั่วโมงเนี่ยความรู้สึกถึงความล้าเนี่ยอาจจะมาเร็วกว่ารุ่นก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ้ยใครยังอยากเล่นต่อแต่แบบรู้สึกแบบล้าๆและให้แก้ปัญหาด้วยการเนี่ยค่ะ Joy-Con 2 Grip นะคะ ก็คือวางตัวจอเนี่ยไว้กับโต๊ะไว้กับ dock อะไรต่อขึ้นจอ แล้วก็เล่นกับ grip แทนก็ลดปัญหาตรงนี้ไปได้ค่ะ ข้อสังเกตสุดท้ายนะคะ เรื่องของรอยนิ้วมือหรือว่ารอยฝุ่นนะคะ ที่ติดเครื่องง่ายขึ้นมองเห็นชัดขึ้นค่ะ เพราะว่าดีไซน์ของ Nintendo Switch 2 เนี่ยเขาแบบดีไซน์มาเป็นแบบ soft touch นะคะ ถึงว่าเวลาเราเล่นเนี่ยจะมีความฟินความนุ่มมือใด ๆ แต่พอเขาเป็นพื้นผิวแบบนี้เนี่ยเวลาที่มือของเรานะคะเปื้อนฝุ่นเปื้อนแป้งหรือเปื้อนครีมอะไรเงี้ยหรือวางไว้บนโต๊ะเนี่ยจะเห็นรอยนิ้วมือแล้วก็ฝุ่นง่ายขึ้นมากๆเลย รวมถึงเวลาที่เราแบบว่าวางเล่นบนโต๊ะอะไรเงี้ยแล้วเครื่องไปขูดขีดกับพื้นผิวของที่เราวางไว้เนี่ยก็จะเห็นรอยขนแมวรอยอะไรชัดขึ้นนั่นเองทำให้เราต้องคอยเช็ดหรือคอยระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกังวลเรื่องเนี้ยก็ป้องกันง่ายด้วยการซื้อเคสมาใส่เครื่องนั่นเองค่ะ แล้วคุ้มไหมที่จะเปลี่ยนจุดเด่นของตัว Nintendo Switch อย่างที่รู้กันทั้งรุ่นก่อนแล้วก็รุ่นใหม่นะคะ ที่เหมือนกันเลยก็คือเป็นเครื่องเกมแบบไฮบริดที่ทำให้เรา handheld ไปเล่นข้างนอก หรือว่าจะต่อ dock ขึ้นจอเล่นอยู่ภายในบ้าน ก็ยังได้ความสะดวกสบายของเขาคือตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบฟังมาแล้วเนี่ยอยากได้ฟีเจอร์ใหม่ของรุ่นใหม่นะคะ ที่นาวพูดให้ฟังไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องตัวจอที่ใหญ่ขึ้นประสิทธิภาพ การเล่นเกมละเอียดมากขึ้น แล้วมีปุ่มเกมแชทนะคะ ที่ทำให้เราเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ยจะแชร์หน้าจอเล่นกันคุยปาร์ตี้กันได้สะดวกมากขึ้น ชอบฟีเจอร์ตรงนี้ก็สามารถจัดได้เลย ส่วนใครที่มีเครื่องรุ่นก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วไม่ได้แบบอยากจะเล่นเกม Exclusive ที่มีเฉพาะใน Nintendo Switch 2 เนี่ย ก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอัปเดตเป็นเครื่อง Nintendo Switch 2 ก็ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เกม Exclusive ของเขาก็ยังน้อยอยู่นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการเลยนะคะ อยากจะอัปเกรดเครื่องให้แรง ให้สเปคสูงแบบเป็นเครื่อง Nintendo Switch 2 เนี่ย ก็สามารถอัปเกรดเครื่องได้ แต่ต้องพิจารณาเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึง เพราะว่าพอประสิทธิภาพของเขาเนี่ยแรงขนาดนี้นะคะ ราคาทั้งเครื่องและราคาเกมเนี่ยก็มีราคาที่สูงอยู่ค่ะ อุปกรณ์เสริมเนี่ยก็ต้องซื้อใหม่ค่ะ เพราะว่าพอตัวรุ่นใหม่เนี่ยเขาอัปเกรดเครื่องให้มีขนาดใหญ่ขึ้น อุปกรณ์เสริมที่เคยเล่นได้ในเครื่องรุ่นแรกนะคะ ก็ไม่สามารถเล่นได้ใน Nintendo Switch 2 นั่นเองค่ะ และใครนะคะที่อยากจะเข้า community ปูนินด้วยกันแล้วไม่เคยมีเครื่อง Nintendo Switch เลยนะคะ รุ่นนี้รุ่นใหม่นะก็แนะนำให้จัดเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ได้ยาวกว่านั่นเอง แล้วใครที่ได้เครื่องนี้ไปแล้วนะคะ มีประสบการณ์อะไรอยากแชร์สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาให้นาวอ่านได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย